เขามีโรงหนังสือด้วยล่ะคุณผู้ชม ถึงขนาดพับหน้าไว้ด้วย คุณผู้ชมคะดูข้างหน้าเป็นสิคะบรรยากาศดีแค่ไหนลำธารไหลผ่านมีภูเขาต้นไม้ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้านี่มีครบคุณผู้ชม ที่นี่นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาพักผ่อนจริงๆเพราะว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่เขามีสัญญาณไวเลสค่ะเล่นเน็ตได้ ติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ค่ะและแล้วก็ได้เวลาบาร์บีคิวปาร์ตี้ มีแนวคิดอะไรอะไรบันดาลใจให้มาเปิดรีสอร์ทที่นี่
อ๋อมีแนวคิดว่าเออภาคใต้เราจังจังหวัดพังงานี่ก็ ภูมิประเทศก็เหมือนทางปลายทางภาคเหนือแล้วก็เลยมาทำลักษณะ
ค่ะ
เนี่ยคล้ายๆภาคเหนือเออแล้วก็มีไม่ต้องเดินทางไปไกลอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
เลยก็คิดว่าเออทำรีสอร์ทดีกว่า
แล้วบรรยากาศดีอย่างเงี้ยมีจัดใช้จัดเป็นกิจกรรมอย่างอื่นบ้างไหมอะคะ
เอ่อ ก็จะมีจัดงานเลี้ยง งานแต่งงาน หรือว่างานวันเกิดสังสรรค์อะค่ะประชุมสัมมืนาด้วย
อืม อ ม อ๋อใช่เมื่อกี้เข้ามาเห็นที่จะเปิดใหม่เป็นห้องสัมมนาใช่ไหมคะอืมอันนี้มีห้องกี่แบบกี่สไตล์ยังไงบ้างอะคะ
ใช่ ก็จะมีห้องประชุมใช่ค่ะเป็นห้องสัมมนา เอ่อ มีห้องหลายสไตล์อะค่ะ จะมี
เอางี้มีทั้งหมดกี่ห้องก่อน
สิบสาม หลังค่ะ
สิบสามหลังแต่ละหลังเป็นสไตล์ยังไงบ้างคะ
ใช่ อา จะมีสไตล์แบบไทยบาหลี แล้วก็ Boutique style เมดิเตอร์เรเนียนน่ะค่ะ
ไทยบาหลี บูติก อืมปินเห็นปินเมื่อกี้ปินเดินผ่านมาจะแบบหลังนึงจะชื่อนึงหลังนึงจะชื่อนึ่ง
ใช ใช่ค่ะ
คิดยังไง
คิดกันเองค่ะ
กันเองและการตกแต่งแต่ละห้องนี่ไม่เหมือนกัน
<chuckles> ใช่
อ่าฮะ
รูปลักษณ์แต่ละห้องภายในนี่ตกแต่งไม่
ค่ะ
อ
เหมือนกันเนี่ย
ก็อยากให้ลูกค้ารู้สึกอบอุ่น
ืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อบอุ่นมาอยู่เป็น
น่า
อืม
กันเอง
รักๆ ค่ะ
จำง่ายเลยนะแบบว่า
จำง่าย
มาครั้งนี้ปิ่นจะพักห้องชื่อเนี้ยเดี๋ยวมาครั้งหน้าปิ่นขอพักอีกอีกชื่อนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า ครับใช่ใช่ ครับใช่
ใช่ลูกค้าก็จะเป็นอย่างงั้นส่วนใหญ่
อืม ก็ก็ดีดีค่ะแล้วก็มีคาราโอเกะ
ลักษณะแบบนั้นครับ มีคาราโอเกะ
ใช่มีคาราโอเกะ
สนุกเกอร์
ใช่
สนุกเกอร์
ผู้ชายก็เล่นสนุกไปผู้
อ่าผู้หญิง
ค่ะ
หญิงก็คาราโอเกะไป
ก็ร้องคาราโอเกะไปอะไรพวกเนี้ย
ใช่
อืม แปลกแปลกเพราะว่าสไตล์เนี้ยจะเห็นส่วนมากจะอยู่ภาคเหนือ
ค่ะ
อืมการเดินทางลำบากไหมคะ
รถส่วนตัวอะไรพวกนี้ครับหรือว่า
แล้ว
อืม
ไม่นั้นก็ผมไปรับที่บขสบางคนก็ไม่มีรถอะไรพวกนี้จะมาเที่ยวมาพักผ่อนผมก็
ก็
อืม
บริการครับ
อ๋อคุณลุงสามารถขับสามารถโทรมาคุณลุงก็
อ่าครับผม่ไป
ใช
คุณผู้ชม
รับที่บขสครับ
แล้วเราจะนั่งรถกันมาทำไมเนี่ย
<laughs>
ค่ะคุณผู้ชมเราก็คุยกับพี่จอยกับคุณลุงสิทธิ์คร่าวๆแล้วนะคะถึงกับความเป็นมาของที่นี่นะคะก็คือที่นี่มีจะมีห้องพักหลังเล็กๆหลากหลายสไตล์น่ารักน่ารักนะคะแต่ละห้องก็จะเป็นสไตล์แตกต่างกันไปแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีห้องจัดเลี้ยงจัดสัมมนารองรับได้ประมาณสอง
สองร้อยถึงสามร้อยคนครับ
สองร้อยถึงสามร้อยคนนะนะคะไม่เล็กเลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็สามารถใครอยากจัดงานแต่งงานริมธารริมน้ำตกน่ารักน่ารักหรือกลางสวนสดใสอะไรอย่างเงี้ยที่นี่มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะ
The Traveller วันนี้ทำให้ปิ่นตอบคำถามตัวเองได้ว่าทำไมเราจึงไม่ควรพลาดที่นี่ เพราะด้วยธรรมชาติที่สวยงาม บรรยากาศที่แสนสบาย สมกับที่เขาว่า เป็นปายในพังงาจริงๆค่ะ